กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากลางเขาเดินมาเฮ้ยะลามาละยองแล้วขึ้นโลกระยองยะลาเฮ้
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทชอบยิ่งใหญ่พูและนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่คนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนนะคะ มาดูกันเดินขบวนพาเหรดธีมสวนสนุกคิทแคทคุกคิกคุกคิกคุกคิกนั่นเองค่ะ เย้ตั้งแต่บุ๊กอัปเดตสวนสนุกมาเราก็มีจุดประกายความคิดว่าเราอยากมาแบบอัดคลิปเกี่ยวกับสวนสนุกอะไรอย่างนี้นะคะ มันดูแบบน่ารักงงงิงงงิงดีนะคะ แล้วก็วันนี้น้องๆ FC นะคะ ที่จะมาร่วมอัดคลิปนะคะขบวนพาเหรดไปกับพี่ริต้านะคะ มีน้องนานัทน้ำหนาวฟอรัน ออร่า น้องมีนนะคะ น้องอะตอมเพนเน่ น้องเมธนะคะ น้องอ้อนอลิน น้องไนท์น้องก้าวสมายขวัญข้าว น้องโทมัสนะคะ น้องเอิร์นนะคะ น้องไม่ได้เขียนชื่อนะคะ2คนแล้วก็วินนี่น้ำมนต์นั่นเอง ซึ่งใครที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้าอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวอีแคทกันที่ IG และ TikTok ริต้า_คิทแคทนะคะ ตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวอีแคทอยู่ จิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซอร์วีว่าอัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เสื้อในชีวิตจริงก็มีนะคะซื้อ2ตัวได้รับแอดด้วยค่ะที่อยากได้ก็ add ไลน์ @ritakitcatshop กดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้เลยนะ สุดท้ายฝากเพลงมีให้รักซิงเกิลแรกของพี่ริต้าด้วยนะคะ ฟังเพลงนี้ที่หน้าช่องเลย และเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราเริ่มไปดูขบวนพาเหรดสวนสนุกในวันนี้เลยดีกว่าค่ะ ไปกันจ้า นี่เริ่มต้นขบวนตรงนู้นนะคะ เอ๊ะพี่ริต้ากำลังคิดว่าเราสามารถเริ่มต้นขบวนแปลกๆตรงไหนได้บ้างไหม แต่ว่าน่าจะไม่ได้ น่าจะได้แค่นั้นแหละ น่าจะได้แค่นั้นแหละ นี่ตอนนี้พี่ริต้าให้น้องๆตั้งขบวนพาเหรดกันนะคะ เราไม่ได้มาเดินขบวนพาเหรดกันนานแล้วเนาะ ล่าสุดนี้น่าจะเป็นเดินขบวนพาเหรดทีมสีลุงต้อนรับPride Month น่าจะ <laughs> แต่ว่าก็ติดกันนะก็คนละเดือนกัน แล้วธีมสวนสนุกก็คล้ายๆก็สีรุ้งเหมือนคล้ายๆกันด้วยเนาะ เดี๋ยวนะ คนถือป้ายดรัมเมเยอร์แป๊บนึงดำนี่ <laughs> ดำนี่ได้คุยกันมาก่อนไหมคะเนี่ย <laughs> สามคนนี้นะคะ แต่งตัวเป็นในทางเดียวกัน แต่ว่าสองคนนี้นะคะ แต่งไม่เป็นทางเดียวกันนะคะดำกับลีดนี่ เอ้ยไม่ใช่ดำกับคนถือป้ายนี่แต่งตัวคล้ายๆกันเลยนะคะเนี่ยคิทแคทคานิวอลนะคะสวนสนุกคิทแคทนั่นเองน้องไนท์นะคะ เป็นคนถือป้ายนำหน้าเลยนะคะ โอเคลีดเอ้ยดรัมเมเยอร์5คนอ่ะโอเคดรัมเมเยอร์5คนแล้วก็มีลีดนะคะเต้นลีดชุดน่ารักมากเลยอ่ะลีดแบบเพลงนี้ต้องขึ้นเลย Got me feel Got me spinning like a ballerina <laughs> แบบหลีดแบบธีมคริสต์มาสเวอร์นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ พี่ริต้าให้น้องตกลงกันเองเลยว่าแบบแต่ละกลุ่มเนี่ยจะใส่ชุดอะไรกันนะคะ ให้ไปในทางเดียวกัน แล้วก็อันนี้เป็นมาสคอตนะคะ มาสคอตตัวต่างๆ น่ารักมาก โทมัสเป็นมาสคอตอะไรอ่ะ วิลลี่วองก้าหรอ ชามินามินาเอเอ <laughs> อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักน่ารัก อันนี้ก็นานัทมาสคอตนะคะ แล้วก็น้ำหอม น่ารัก น่ารักนะ แล้วก็มีคนขับรถนะคะ ก็คืออลินนั่นเองนะคะ นี่ พี่ริต้าแซวอลินว่าอลินนะคะ สวมบทบาทได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแต่งตัวเป็นคนขับรถจริงๆเลย แล้วโอ้โหผมพี่ริต้าชอบผมทรงนี้ของอลินมากเลยค่ะ ใส่มาอีกนะ เป็นเอกลักษณ์ของอลินมากเลย แล้วก็มีคนเต้นบนรถแห่นะคะ ได้แก่แคปเทนนะคะ and the for run นั่นเองนะคะ แบบชีวิตนี้ไม่เอาอะไรแล้วนะคะ มาเต้นเรียกว่าปล่อยจอยนะคะ ปล่อยจอยบนหลังรถนะคะ นี่แคปเทนเขามาเป็นคนมา ตกแต่งนะคะ นี่ backdrop อันนี้ไว้สวยงามมากเลยนะคะสวนสนุกตรงไหนเนี่ย <laughs> ทำไมไม่ใส่เครื่องลงเครื่องเล่นไปเพิ่ม มันจะได้ดูแบบเป็นสวนสนุกไม่เป็นไรนะคะ ประมาณนี้ โอเค ทุกคนน่าจะพร้อมกันแล้วหรือยัง ลีดเต้นด้วยนะ ลีดเต้นด้วยนะ เต้นด้วยนะลูกลีด มาสคอตทำอะไรดีคะ มาสคอตหนูไม่มีอะไรทำสุดๆเลยอะกำลังคิดอยู่ว่าให้มาสคอตทำอะไรดีอะมาสคอตหนูจะไม่มีอะไรทำไม่ได้นะลูกเดี๋ยวขอดูก่อนมาสคอตถือลูกโป่งไหมคะ มาสคอตถือพวกลูกโป่งของขวัญอะไรอย่างงี้ไหม แล้วก็อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยพบน่ารักน่ารัก มาสคอตถืออะไรก็ได้น่ารักน่ารักหน่อย มันดูเงียบเกินไป ลีดคุยกันด้วยนะคะ เอาแบบท่าไหนอะไรยังไง ถืออะไรก็ได้น่ารักน่ารักนะคะ นี่โทมัสนะคะ ถือ Make it happen Make it happen เราเปลี่ยนแล้ว Make it happen อย่างนี้ถืออะไรนะ ประทัดเหรอ ไม่ใช่ดิเขาเรียกอะไรดอกไม้ไฟ ถืออะไรน่ารักน่ารักหน่อยนะคะ Got me spinning like ชอบกระโปรงแก๊งนี้มากเลยค่ะ กระโปรงเด่นเด่นอะกำลังคิดอยู่ว่าเปลี่ยนถังสีเป็นอะไรดีไหมอยากได้ถังสีใหม่ๆจังสวนสนุกเอาเป็นอันนี้ไหมสีเหลืองก่อนนี้ มันจะได้ feel สวนสนุกสวนสนุกว่ามาสวนสนุกไหมลองดูนะคะ และนี่คือขบวนพาเหรดของเรานะคะ โอ้โห สวยงามมาก แล้วดู backdrop ข้างหลังนะคะ โอ้ยสวยงามมากเลยนะคะเนี่ย แต่เสียดายที่ตอนขับรถเนี่ยเราต้องขับเป็นแนวตั้งนะคะทำให้เราไม่เห็น backdrop ฉากสวยแบบนั้นนะคะ ต้องหันข้างนะคะ ถึงจะเห็นฉากสวยๆได้ งงมากเลยนะคะ อันนี้บอกขอจัดการรถแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> โอเค ขบวนพาเหรดจะเริ่มในอีก 3 2 1 เริ่มค่ะ ไป ดึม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 โอ้โหรอบที่1นะคะ ขบวนพาเหรดของเรานี่ รถขับได้เลยนะคะ รึงสวยงามค่ะรถ ตอนนี้เหลือฟอร์รันเต้นคนเดียวเหงาๆแล้วอ่ะ อย่างนี้นะคะ ต้องใส่เพลงมันๆให้ฟอร์รันหน่อยนะคะ ไม่งั้นฟอร์รันเหงาตายเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วฟอร์รันพร้อมไหมพร้อมเต้นนะ เดี๋ยวพี่ริต้าร้องเพลงให้ฟอร์รันเต้นนะ ถ้าพร้อมแล้ว เอ้ย ใครเนี่ย วินนี่ วินนี่ AFK วินนี่ AFK เดี๋ยวก็ตามรถไม่ทันหรอกมาถ้าพอรันพร้อมแล้ว เอ้าวินนี่ออกไปแล้วเหรอเอ๊ะหรือว่าบั๊กโธ่ ฟอรันมาถ้าพร้อมแล้ว3 4กว้างขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากลางเขาเดินมาเฮ้ยาลามาละยองแล้วขึ้นโลกละยองยาลาเฮ้อย่ากินน้ำลำไยน้ำลำไยไหลย้อยแล้วอย่าเอากล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิวหวีเหี่ยวไปหิวหวีเหี่ยวว่า สนุกจังเลยกับพี่ลิต้านี่ขบวนหูนี่เดินหรือวิ่งคะเนี่ยเอาแล้วไหนเอาไหนอยู่ไหนอะเอาไหนหลุดเหรอเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกับขบวนเนี่ยทำไมมันเละอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นแป๊บนึงแป๊บนึงหยุดทุกคนหยุดอย่าเพิ่งจอดก่อนทุกคนหยุดทุกคนหยุดออนบอกไหนหลุดนะคะมาหลุดอะไรตอนนี้เนี่ยตั้งนานไม่หลุดมาหลุดตอนเริ่มกันหมดเลยนะคะจัดความเรียบร้อยค่ะจัดความเรียบร้อยกันหน่อยค่ะอยู่ตั้งนานไม่หลุดนะคะพอเริ่มมาคลิปปุ๊บหลุดเลยนะคะเดี๋ยวขอเช็คประชากรนิดนึงนะคะดรัมเมเยอร์หายหนึ่งนะคะหายหนึ่งคนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดำคนถือป้ายหายหนึ่งคนนะคะแล้วก็ลีดหายหนึ่งคนนะคะนั่นก็คือวินนี่นั่นเองที่เมื่อกี้เห็นหลุดนะคะมาสคอตมี5คนครบนะคะโอเควินนี่บอกอยู่ไหนหนูหลุดวินนี่โอ้ยวินนี่ไปไหนอะเนี่ยหนูไปผิดทางนะครับเนี่ยลูกโอ้ นี่เอามาฝั่งนี้ก็ได้ลูกโอ้ เดี๋ยวดูกันว่าใครจะไปถึงก่อนนะคะว้ายช้ามากเลยขบวนเรามาไปกันต่อนะคะสู้ๆค่ะเอาออนบอกก้าวหลุดอีกเอาหลุดกันใหญ่วันนี้ไม่ต้องทำมาหากินแล้วเตรียมเดินต่อเรายังคงต้องไปต่อค่ะทุกคน3 2 1เริ่มไปค่ะ ไปต่อเลยค่ะโอ้ ไปพี่ลิต้าไปนั่งรอไปค่ะ โอ้ แล้วนี่ใครเนี่ยอ๋อก้าวหลุดค่ะเพิ่งเดินมา ไปกันต่อนะคะตอนนี้คนถือป้ายมี2คนนะคะพี่ลิต้าแบบเอ็นดูชุดอะตอมมากเหมือนเจ้าหญิงเลยอะน้องแบบแต่งตัวน่ารักแล้วน้องแบบน่ารักปุกปิ๊กเนี่ยน้องแบบปุกปิ๊กสุดๆเลยตัวเล็กมากเลยนะคะเฮ้ยแป๊บนึงพี่ลิต้าสงสัยว่ามันจะติดไหมนะ เนี่ยกำแพงเมืองจีนของเราตรงเนี้ยมันจะติดมันจะลอดภูเขาไปได้ไหมนะ กลัวติดจังเลยนะคะรถแห่ของเรารถแห่นะคะเช้าฟาดปัดฟักเย็นฟาดฟัดปัดปักปักฟักขาวเอ๊ะจับเขียวก้าขวาครอบเช้าจับขาวครอบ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 จับขาว <laughs> เต้นกันสะใจดีนะฮะไปค่ะ คนก็จะหลุดล่อยหล่อไปเรื่อยๆนะคะพอเดินครบจบ3รอบนะคะก็จะเหลือแค่คนเดียวก็คือพี่ริต้านั่นเองน้องหายไปหมดนะหายไหมหายไปไหนกันก็ไม่รู้นะคะไปค่ะนี่คนถือป้ายเดินเร็วมากเลยค่ะวิ่งแบบพี่ตูนรอบแรกมันก็จะยาวๆหน่อยนะคะแต่รอบต่อไปมันก็จะสั้นแล้วนะคะสู้ๆนะคะทุกคนเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟัดผัดปักปักฟักขาวเฮ้ยดูหลีดเต้นว่ะจับเขียวจับขวาข้ามเช้าจับขาวข้าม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 จับเช้าไก่หมูหมูกุ้งหมูอุ่นต้มตุนอุ่นหมูหมูกุ้งปลาเก๋าสู้ซ่าไปฉาจังเซามาเสาชิงห้ามาหายหมูนี้กินมันติดเหงือกกินเปลือกติดฟันกินมันกินเปลือกติดเหงือกติดฟันทหารแบกปืนเบิกปูนโบกตึกก่อนไปโบกตึกต้องแบกปืนไปโบกปูกินมันติดเหงือกกินเปลือกติดฟันกินน้ำมันกินเปลือกติดเหงือกติดฟันทหารแบกปืนแบบปูชันมากินติดเหงือกติดฟันกินมันกินเปลือกเย้ พี่ลิต้าร้องเพลงอะไรของพี่ลิต้าเนี่ย ไม่เคยฟังหรอกกวางเขาอยู่กลางเขาโอ้โหคนถือป้ายทั้งสองคนนั้นอะตอมนะคะ พยายามที่จะเดินให้ทันเมฆนะคะ แต่คนพบว่าเดินไม่ทันเลย นี่ไม่ใช่การแข่งวิ่งนะคะทุกคน เดินช้าๆก็ได้นะคะค่อยๆเดิน ค่อยๆจัดแถวกันไปนะคะ ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนิดนึงนะคะดรัมเมเยอร์นี่สเปซสปาสุดๆเลยนะคะเนี่ย โอ้โห ไม้นี่แทบจะไปฟาดหน้าคนข้างๆอยู่แล้วนะคะสองคนนี้ มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าคะเนี่ยก้าวแอนเดอร์น้ำหนาว <laughs> แต่งตัวก็ไม่เหมือนกัน เอาเช้าฟัดผัดฟักกินฟัดฟัดผัดผัดฟักฟักขาวเอ๊ะพี่ริต้าชอบชุดลีดมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนต้นคิดไอเดียธีมนี้คือดื้อมาก ไว้โทมัสเอาไปจัดธีมเป็น The Face ได้นะชุดเนี้ย อ๋อพี่ริต้าคือมีแล้วค่ะมีแล้วเหรอ <laughs> นี่โทมัสก็แต่งตัวน่ารักเหมือนกันนะ <laughs> น่ารักอะแล้วดูคอดิ บูลลี่อะพี่ริต้าบูลลี่สุดๆเลยอะ <laughs> อุ้ยตรงนี้รถจะมีปัญหาไหมนะ ปัญหาอ๋อใกล้ถึงแล้วเนี่ยใกล้ถึงแล้วเออเร็วเหมือนกันนะคะเนี่ยสู้ๆค่ะทุกคนพี่ริต้ารู้ทุกคนเหนื่อยนะคะ จงเหนื่อยต่อไปเอ้าตอนนี้กลายเป็นน้ำหนาวเออดรัมเมเยอร์ ดรัมเมเยอร์ค่ะ มาจากไหนคะเนี่ยดรัมเมเยอร์เอาอะตอมหลุดเหรออะตอมหายไปไหนอะเนี่ยอะตอมตามไม่ทันนะ อะตอมนะคะ ตอนนี้อะตอมนะคะ ใช้อะไรเนี่ยอะตอมเป็นผีเหรอลูกเมื่อกี้เห็นสไลด์มาน่ากลัวมาก <laughs> อะตอมตามไม่ทันดรัมเมเยอร์มาถือป้ายแทนนะคะเมื่อกี้สู้ๆนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะ พักจอดก่อนนะคะ รอบแรก ให้น้องๆได้พักหายใจหายคอกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่ริต้า support ให้นะคะเพนเน่บอกหลีใจเย็นๆนะคะ อีกนิดก็จะสิงดำแล้ว <laughs> เช้าฟาดผัดฟักคิดฟาดฟัดผัดปักปักฟักขาวจริงๆเลย เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวพี่ริต้านะคะ เอ้ย อันนี้คืออะไรอะคืออะไรอะคือพร้อมที่อัปเดตใหม่เหรอคืออะไรอะ เดี๋ยวรถ control นิดนึงนะคะรถค่ะ รถต้อง control นิดนึงนะคะมาเดี๋ยวพี่ริต้าช่วยฉีดน้ำให้นะคะน้องๆน่าจะร้อนกัน นี่พี่ริต้าว่าเอาแป้งเย็นเลยเหรอ แป้งเย็นนะคะ แป้งเย็นบำบัดนะคะนี่จะได้รู้สึกสดชื่นกันขึ้นนะคะอันนี้คือถังออกซิเจนนะคะ น้องจะได้หายใจหายคอได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้คือตัวอะไรอะลาบูบูเหรอน่ารักเชียว <laughs> ไปต่อไปรอบสองแล้วนะคะ เหนื่อยไหมไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ค่ะพี่ริต้าฟอร์ไลน์เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ มาทุกคนพร้อมนะคะ รอบสองยังไม่ได้แนะนำตัวแต่ละคนเลยนะคะ โทมัสบอกพี่ให้โอกาสวิ่งไปซื้ออเมซอน1 นาทีแล้วกลับมา <laughs> ไม่มีโอกาสแล้วค่ะ พร้อมไหมรอบสอง รอบสอง กินน้ำกันเรียบร้อยนะคะแล้วบอกคลิปนี้มีแต่เหตุการณ์เลยเหรอโทมัสบอกมีนหายมีนหายเมื่อกี้เห็นมีนยืนอยู่ตรงนู้นอะแล้วก็หลุดไปแล้วมั้งออกไปแล้วนะคะมีนออกไปแต่ <laughs> ออกไปทุกคนอะไม่มีใครอยู่จะจบคลิปเลยโทมัสบอกมีนหายบ้านชีวิตไม่สิ้นก็ต้องรีบไปก่อนถูกค่ะเตรียมตัว ลีดอย่าไปสิงดำนะคะ3 2 1เริ่มไปค่ะไปค่ะเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟาดผัดผัดผัดฟ้าขาวค่ะนี่พี่ริต้าไปนั่งตรงนี้มาเดี๋ยวเรามาแนะนำกันนะคะว่าสมาชิกมีใครบ้างนะคะนี่สมาชิกนะคะคนถือป้ายนะคะสุดสวยทั้งสองคนนะคะธีมเดียวกันเลยคิทแคทพาเลทคานิวอร์นะคะจะเป็นได้แก่อะตอมนะคะแอนเดอะเมดนั่นเองนะคะส่วนดัมเมเยอร์นะคะทั้ง5คนที่ตอนนี้เหลือ4เอ้ยก็เหลือ5คนอยู่ดีใช่ไหมไม่ดิดัมเมอ๋อเหลือ5คนอยู่ดีนะคะมีน้ำหนาวนะคะกับ ออร่านะคะแล้วก็อ้อนที่มาในธีมเดียวกันนะคะแล้วก็มีดรัมเมเยอร์อีก2คนที่เขามาในธีมเดียวกันแต่ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะก็คือน้องเอิร์นนะคะแอนเดอร์9นั่นเองนะคะส่วนลีดนะคะจะมีน้องอะไรไม่รู้นะคะอนูเพนเน่แล้วก็น้ำมนต์นั่นเองแล้วก็สมายนะคะเอ้ยลีดครบ5นี่นะแล้วก็ ในส่วนของมาสคอตเหลือแค่3ตัวแล้วนะคะมาสคอต <laughs> หรือหลายตัวนะเหลือ4ตัวดิมีน่ะลาบูบูนะคะซึ่งคือใครก็ไม่รู้นะคะแล้วก็มีโทมัสนะคะที่แต่งเป็นวิลลี่วองก้านะคะ แล้วก็อันนี้ก็ใครไม่รู้เหมือนกันนะคะแล้วก็ขวัญข้าวนั่นเองนะคนเต้นนะคะได้แก่ฟอรันนั่นเองนะคะเต้นบนรถแห่แล้วคนขับรถแห่นะคะได้แก่แคปเทนนั่นเองนะคะตอนแรกจะเป็นอารินแต่อารินออกไปแล้วนะคะงงมากนี่ เดินถูกด้วยนะคะรอบ2ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะสวยงามค่ะสวยงามตามท้องเรื่องโอเคเก่งมากค่ะรอบ2แล้วเร็วมากๆเลยนะคะรอบต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ริต้าบินไปรอที่นู่นแล้วกันเนาะโรงเรียน รอบ3ไปหลังโรงเรียนเหมือนเดิมนะคะโอเคถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวนะคะ3 2 1ไปเลยค่ะซึ่งพี่ริต้าไม่รอเพราะพี่ริต้าต้องรีบไปจัดกิจกรรมให้น้องๆก่อนนะคะก่อนที่น้องๆจะมาถึง เดี๋ยวพี่ริต้าไปเปลี่ยนนิดนึงกลัวว่ามันจะเป็นสระว่ายน้ำอยู่นะคะที่โรงเรียน <laughs> เดี๋ยวไปเปลี่ยน background ข้างหลังนิดนึงนี่ไงเนี่ยอ๋อเป็นห้องปาร์ตี้น้องน้องมาจัดไว้แล้วนี่นะ นี่เดี๋ยวพี่ริต้าต้องจุดพลุนี่ฮะจุดพลุต้อนรับจะถือพอพันไหมพลุอยู่ไหนพลุ นี่พลุนะคะเดี๋ยวเราต้องมีพลุต้อนรับนะคะโอเค ตรงนี้นะคะ น้องจะมาจากทางไหนนะนี่น้องจะมาทางนั้นนะคะมาแล้วค่ะเดินตุ้มเตี้ยมเตี้ยมมาแล้วนะคะทวัฒน์บอกคนที่จะเดินพาเหรดได้ต้อง strong ค่ะ strong เท่านั้นค่ะ นี่เดี๋ยวพอน้องมาปุ๊บนะคะพลุจะขึ้นไปพอดี ปุ๊บปุ๊บขึ้นไปเลยเย้ เก่งมากค่ะ FC พี่ริต้าไป ได้เวลา เข้ามากินข้าวได้เลยค่ะแน่นอนว่ารถเข้ามาได้ นั่งได้เลยนั่งได้เลย ไม่ต้องขึ้นไปร้องเพลงกันนะคะนั่งได้เลยนั่งได้เลยนั่งได้เลยเดี๋ยวพี่ริต้าเสิร์ฟอาหารให้ จะเป็นอาหารนะคะธีมอาหารธีมสวนสนุกนั่นเองสวนสนุกเขาจะกินอะไรบ้างนะเดี๋ยวพี่ริต้าดูก่อนสวนสนุกเขาจะกินนี่ นี่ก็มันจะคุกกี้เซตคุกกี้น่ารักมากนี่เซตคัพเค้กนะคะเซตคัพเค้กเสิร์ฟนะคะเป็นคัพเค้กให้โต๊ะไม่พอโต๊ะไม่พอกางเพิ่มได้นะโต๊ะไม่พอนะคะเหมือนโต๊ะจะไม่พอนี่มีคัพเค้กนะคะแล้วก็ เขาจะกินอะไรกันอีกนะต้องเป็นแบบของกระจุงกระจุงกระจิงน่ารักนะคะเค้กเค้กเค้กสวนสนุกต้องกินเค้กนะคะเค้กเสิร์ฟให้น้องๆสามารถกินหยิบกินได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะมือนี้เพราะทุกคนเหนื่อยกันมามากเลยนะคะน่ารักจัง <laughs> อยากจะซูมให้ดูน้องแต่ละคนมากเลยว่าน่ารักกันขนาดไหนนี่ไอศครีมนะเอ้ยตอนนี้ไม่มีคนกินเลยอ่ะน้ำหนาวกินคนเดียวเลยเหรอนี่นะคะไอศครีมกินได้เลยลูก ไอศครีมมีไอศครีมให้นะคะน้องบอกหนูไม่รอพี่ลิต้าแล้วค่ะวางเองก็ได้จัดแต่งไว้สวยเลยพี่ลิต้าแล้วก็มีสายไหมแหละสายไหมต้องรอด <laughs> นี่นะคะสายไหมทานได้เลยนะคะรับประทานกันให้อิ่มเต็มที่เลยนะวันนี้ทุกคนเก่งมากๆเลยนะคะครอบครัวคิทแคทเราขบวนพาเหรดออกมาดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ลิต้าซูมแล้วเรียนจบแล้วค่ะนี่ให้ดูแต่ละคนนะคะนี่น้ำมนต์นะคะลีดน่ารักมากนี่เพนเน่นะคะสมายนะคะแล้วก็ใครก็ไม่รู้นะคะอันนี้คือแก๊งรวมลีดเนาะคะเนี่ยตัวนี้รวมลีดนะคะอันนี้นะคะเป็นขวัญข้าวนะคะแก๊งรวมมัสคอตนั่นเองนะคะโทมัสอร่อยมากค่ะ because I am the owner of chocolate factory อ๋อ โทมัสนะคะแต่งเป็นเจ้าของโรงงานช็อกโกแลตนี่เองอะน่ารักเชียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีเอิญกับอนูนะคะที่หิวโหยกันอยู่2คนนะคะฟอรันขอมาถ่ายรูปด้วยนะคะแล้วก็อะตอมนะคะซึ่งเหงาหงอยมากเลยแล้วอันนี้ทำอะไรกันลำโพงเหรอเฮ้ยน่ารักอ่ะนี่มันคอนเสิร์ตนี่นะน้องถ้าทำอะไรอ่ะน้องทำคอนเสิร์ตเหรออะไรอ่ะเฮ้ยน่าสนใจอ่ะปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์3ปออะไรเนี่ยคนไทยมีกินมีใช้ อะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ออกอากาศไม่ได้สวยเลยนะคะเนี่ยอะตอมบอกน่ารักอ่ะจริงน่ารักอ่ะนี่ทุกคนกินเสร็จแล้วไปร่วมกิจกรรมข้างหน้าได้นะคะกินเสร็จแล้วไปร่วมกิจกรรมข้างหน้าได้ว่าแต่กิจกรรมอ๋ออันนี้น้องทำเก้าอี้เลยเหรอวิน่ารักอ่ะอุ้ยตรงนี้เป็นแดนเต้นนะคะเดี๋ยวเปิดเพลงกลางเขาอยู่กลางเขา กินเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเต้นย่อยกันนะคะ อยากจะรู้พูดแบบนี้ถูกต้องไหม โยกวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางเขาเดินมาเฮ้ยะลามาและยองแล้วขึ้นโลกเลยยองยะลาเฮ้ยอยากกินน้ำลำไยน้ำลำไยเลยย้อยรถยากล้วยตานีไปหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิวหวีเหี่ยวไปหิวหวีเหี่ยวมาอันนี้ท่าเต้นเหมือนมากท่าเต้นโทมันเหมือนมากเช้าฟอดผัดฟักเย็นฟอดฟัดผัดผักผักฟักขาวจับเขียวข้างขวาข้ามเช้าจับขาวข้ามข้ามความความชาขาววุ่นวายมากเลยค่ะน้ำหนาวบอกระยามาระยอง <laughs> โอเคทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเดินขบวนพาเหรดสวนสนุกในวันนี้นะคะสนุกสนานมากๆเลยนะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ลิต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะแล้วก็ฝาก IG และ TikTok rita_kitcat นะคะเพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มเข้าไวแคทตรงหน้าโปรไฟล์ที่เขียนว่าเข้าไวแคทจิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีว่าอยู่กับริต้านั่นเองนะคะแล้วก็โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนบ๊ายบาย